Samsung เคลมจอเส้น 11 รุ่นกับเงื่อนไขที่เพื่อนๆต้องรู้นะครับ ซึ่งสาเหตุคลิปนี้เกิดจากนะครับผมขาย S21 FE ให้ลูกค้าไปท่านหนึ่งนะครับ และตอนนี้เกิดเส้น และเขาก็ไปเคลมที่ศูนย์นะครับ เพราะว่าเห็นข่าวเคลมฟรี 11 รุ่นนี้นะครับ เนี่ยนะครับผมขาย S21 FE ตัวนี้ไปนะครับและสิ่งที่เขาบอกมาว่านะครับ มันบอกว่าต้องเป็นกรณีมือสองไม่รับผิดชอบนะครับ ผมนี่อึ้งเลยนะจึงได้ข้อสรุปมาว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเคลมจอเส้นนะครับ1เพื่อนๆต้องเป็นเจ้าของเครื่องโดยแท้จริงนะครับ กับ 2 ถ้าไม่มีเอกสารหรือไม่ได้เป็นเจ้าของเครื่องเนี่ยเพื่อนๆต้องล็อกอินนะครับ Samsung ในเครื่องนั้นนะครับเกิน 3 เดือนนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าข้อ เสนอหรือว่าเงื่อนไขของทาง Samsung เนี่ย มันแบบว่าผู้บริโภคอย่างเรารู้สึกว่ามันเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่แฟร์เลยนะครับเพื่อนๆ ต่างจากค่าย Oppo มากนะครับ มีลูกค้าผมก็ซื้อตัวนี้ไปนะครับ Oppo Find N2 Flip นะครับ แล้วเหมือนว่านะครับจะไปสะบัดโชว์สาวนะ เนี่ยนะครับ แล้วเกิดอาการแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผม ซึ่งผมก็แนะนำนะครับว่าให้ล็อกอิน My Oppo นะครับ แล้วเดินเข้าสู่บริการ Oppo ไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยขยายประกันถึงมกราปีหน้าอย่างที่เคยบอกไปนะครับ และดูสิ่งที่ได้ครับ นี่นะครับทาง Oppo เคลมให้ฟรีนะครับภายใน 10 วันนะครับ เพราะว่าส่งเครื่องไปเช็คเนาะ แล้วก็เท่ากับนะครับน้องคนนี้นะครับได้จอใหม่เลยนะ ซึ่งก็บอกตามตรงนะครับว่ารู้สึกดีกับ Oppo มากนะครับ เพราะว่าดูแลทางผู้ นะครับผู้ใช้หรือว่าผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็คือซ่อมง่ายแบบไม่ต้องมีเงื่อนไขแบบมันไม่ดูเหลี่ยมนะเพื่อนๆเนาะ ก็ที่มาแชร์ในวันนี้ครับไม่ได้อะไรนะคือว่ารู้สึกว่าขายเครื่องให้ไปกับลูกค้าก็ไม่ได้อยากให้มันมีปัญหาหรือว่าเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถช่วยรับผิดชอบได้นะเพราะว่าขายไปเกือบเดือนแล้วนะครับ แล้วก็เกิดอาการแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็อยากให้แบบทางศูนย์เนี่ยซึ่งมาประกาศว่าจะทางรับเคลมนู่นเคลมนี้แต่ว่าเงื่อนไขมันเยอะเหลือเกินครับดูยังไงก็ไม่แฟร์นะเพื่อนๆนะ มีประสบการณ์นะครับหลังการขายหรือว่าได้รับบริการหลังการขายยังไงกับ2ค่ายนี้เนี่ยก็แชร์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอยากรู้เหมือนกันครับเพื่อนๆโอเควันนี้ก็สั้นๆมาบ่นแค่นี้ครับ